เงาอาถรรพ์ใต้สะพานพุทธ ลมร้อนระอุกในยามค่ำคืนของมหานคร ไม่ได้ช่วยลดความเยือกเย็นที่เกาะกุมจิตใจของตั้ม ศิลปินหนุ่มผู้หลงใหลในเรื่องลี้ลับ และความงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ เขายืนอยู่ใต้โครงเหล็กขนาดใหญ่ของสะพานเก่าแก่ ที่ทอดข้ามแม่น้ำสายหลักของเมือง แสงไฟจากรถยนต์ที่แล่นผ่านไปมา สะท้อนเป็นประกายบนผิวน้ำที่มืดมิด ตั้มมาที่นี่เพราะคำร่ำลือถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งณบริเวณนี้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผู้คนเริ่มบางตา ระวังนะน้อง ที่นั่นมีคนตายโหงเยอะ เสียงเตือนจากคนขับแท็กซี่ดังแว่วในหู แต่ตั้มกลับยิ้ม เขาเชื่อว่าทุกสถานที่ย่อมมีเรื่องราวของตัวเอง และคืนนี้เขาก็พร้อมที่จะบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นผ่านเลนส์กล้องของเขา เมื่อเที่ยงคืนย่างกรายเข้ามา บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เสียงอึกทึกครึกโครมจากเมืองใหญ่เริ่มจางหายไป เหลือเพียงเสียงน้ำกระทบตลิ่ง และเสียงเครื่องปรับอากาศจากตึกสูงที่อยู่ไกลออกไป ตั้มยกกล้องขึ้นถ่ายภาพ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่พัดผ่านกาย ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาหันขวับ แต่ก็ไม่พบอะไร นอกจากความมืดมิดใต้สะพาน จู่ๆ ไฟหน้ารถของตั้มที่จอดอยู่ไม่ไกล ก็กระพริบทีๆก่อนจะดับลงสนิท ตามมาด้วยเสียงแตรรถดังลากยาวอย่างน่าขนลุก ตั้มเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมจะโทรหาเพื่อน แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับหายไปอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวอยู่ริมน้ำ รูปร่างนั้นบิดเบียวคล้ายร่างของมนุษย์ที่จมน้ำมานาน ผมยาวสยายปกคลุมใบหน้าที่ซีดเซียว เสื้อผ้าที่เปียกชุ่มแนบติดร่าง ตั้มสุ่มกล้องเข้าไป มือของเขาสั่นเทาเมื่อเห็นภาพที่ปรากฏบนจอ ดวงตาของเงาร่างนั้นเบิกโพลงไร้แววชีวิต และมันกำลังจ้องมองมาที่เขา เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากริมน้ำ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่ฟังดูทรมานแสนสาหัส ตั้มถอยหลังไปชนกับเสาใต้สะพาน หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขาพยายามวิ่งหนี แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังดึงรั้งเขาไว้ เงาร่างนั้นค่อยๆ คลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นคาวเลือดและน้ำเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แสงไฟจากตึกสูงสาดส่องกระทบใบหน้าของเงาร่างนั้นทำให้เห็นรอยแผลเวอะหวะและรอยช้ำเขียวช้ำม่วงเต็มไปหมด ตั้มพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่า ไม่น่า มา ที่นี่เลย เสียงกระซิบแหบพร่าดังข้างหู ก่อนที่ความมืดมิดจะเข้าปกคลุมสติของตั้มไป เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบรถของตั้มจอดอยู่ใต้สะพานประวัติศาสตร์ แต่ไม่พบตัวตั้ม มีเพียงกล้องถ่ายรูปของเขาที่วางอยู่บนเบาะหน้า เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดดูภาพสุดท้ายที่ตั้มถ่ายไว้ ทุกคนก็ต้องผวา เป็นภาพที่พร่ามัว แสดงให้เห็นเงาตะคุ่มของผู้หญิง ในชุดเปียกโชกกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเลน และดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นอย่างน่าขนลุก เรื่องราวของตั้มกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากใต้สะพานแห่งนั้น หลายคนเชื่อว่าตั้มถูกวิญญาณของผู้ที่จบชีวิตลงใต้สะพาน ดึงไปอยู่ด้วย และทุกคืนเดือนดับ หากใครใจกล้าพอที่จะไปเยือนณบริเวณนั้นเพียงลำพัง ก็อาจจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากเงามืดว่า อย่ามารบกวน